โรงเรียนบ้านบุตาวงษ์เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 116 คน มีครูและบุคลากรจำนวน 10 คน โดยมีนายสมยศนามแก้ว เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้เป็นรายบุคคล ในทุกระดับชั้น เปรียบเทียบจำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ดำเนินโครงการพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย ได้แก่ โครงการการจัดการเรียนรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ปัญหาทางการเรียนรู้ ด้านการอ่านออก เขียนได้ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ กิจกรรมเขียนตามคำบอก และกิจกรรมเขียนเรื่องจากภาพ ครูมีวิธีการ เครื่องมือ สื่อนวัตกรรมในการขับเคลื่อน พัฒนา และแก้ไขปัญหาการอ่านและการเขียน ได้แก่ แบบฝึกทักษะ และชุดฝึกทักษะการอ่าน การเขียน กิจกรรมใบงาน Live Worksheets บทเรียนออนไลน์ คลิปวิดีทัศน์การจัดการเรียนรู้ภาษาไทย การอ่านสะกดคำพื้นฐาน คำคล้องจอง คำควบกล้ำ และการเขียนเชิงสร้างสรรค์ เป็นต้น
แรงช้าง ช่าง ชั่วชิ้น ช่าง ชะอม
ผลการดำเนินงานด้านการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่ชัดเจน เพื่อให้การพัฒนาการศึกษาบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเตรียมพร้อมนักเรียนในการทดสอบ O-NET NT และ RT วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกลุ่มคุณภาพของห้องเรียนเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มสุขใจ กลุ่มห่วงใย และกลุ่มใกล้ชิด ส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูผู้สอนเข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ มีกิจกรรม PLC ประจำสัปดาห์ และนิเทศการศึกษาประจำภาคเรียน ด้านกระบวนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงาน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ครบทุกองค์ประกอบ และครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน ส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้สื่อและนวัตกรรมที่หลากหลาย และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และนำมาใช้ซ่อมเสริมตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่เป็นปัญหาเร่งด่วน ด้านปัจจัยส่งเสริมจากภายนอก โรงเรียนได้รับการสนับสนุนงบประมาณ การจัดกิจกรรม ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ จากวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์ มีเครือข่ายในการจัดทำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี แบบฝึกทักษะ และคลังข้อสอบ ผลการดำเนินงานด้านการพัฒนาการจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตร และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ระดับปฐมวัย ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2565 ผู้บริหาร ครูผู้สอนระดับปฐมวัย และครูผู้สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ศึกษาหลักสูตร เพื่อจัดระบบการบริหารงานด้านวิชาการ ที่เอื้อต่อการสร้างรอยเชื่อมต่อระหว่างการศึกษา เช่น การจัดกิจกรรมที่ให้นักเรียนได้สัมผัสกับครูผู้สอน จัดทำสื่อ และกิจกรรมการอ่านที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีประสบการณ์พื้นฐาน ครูผู้สอนมีการวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล จัดบรรยากาศในชั้นเรียน โดยจัดมุมประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนด้วยกระบวนการ Active Learning ใน 6 กิจกรรมหลักดังนี้ ด้านร่างกาย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมกลางแจ้ง ด้านอารมณ์ จิตใจ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ด้านสังคม กิจกรรมเล่นตามมุม กิจกรรมการรับประทานอาหาร ด้านสติปัญญา กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมวงกลม กิจกรรมเกมการศึกษา ด้านวินัย กิจกรรมเดินแถว กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ ด้านคุณธรรม กิจกรรมพุทธบุตรน้อย ครูผู้สอนมีนวัตกรรมการสอนและเทคนิคการสอนที่หลากหลาย พัฒนาสื่อ ICT มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และมีการวัดประเมินพัฒนาการร่วมกัน ระหว่างครูประจำชั้นและผู้ปกครอง ครูผู้สอนมีการนำผลการประเมินมาใช้ปรับปรุงคุณภาพของนักเรียน โรงเรียน ชุมชน และผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการสนับสนุน ส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียน พร้อมทั้งมีการนิเทศภายในสถานศึกษา ผลการดำเนินงาน ด้านการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนดำเนินการประชุมวางแผน กำหนดนโยบาย วัตถุประสงค์การดำเนินงาน ตามระบบการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน สร้างความสัมพันธ์ระหว่างบ้านและโรงเรียน ออกเยี่ยมบ้าน เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อคัดกรองนักเรียน และข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยของนักเรียน ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างปลอดภัยให้แก่นักเรียน ผ่านการอบรมให้ความรู้และกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตในโรงเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำระบบ MOE Safety Center มาใช้ในการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน กำหนดมาตรฐานรักษาความปลอดภัยในการดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน โรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ร่วมมือกันกำหนดมาตรการรับส่งนักเรียน ครูเวรส่งนักเรียนข้ามถนน เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียน อบรมให้ความรู้นักเรียนเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จัดทำป้ายนิเทศให้ความรู้ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และให้นักเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด โรงเรียนบูรณาการหลักสูตรสถานศึกษา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้มีความยืดหยุ่น ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ทั้งแบบ On Hand ออนไลน์ On Demand โดยคำนึงถึงความพร้อมและวัยของนักเรียน จัดอบรมครูและบุคลากรในการจัดทำวิดีทัศน์โดยใช้โปรแกรม Canva การจัดทำใบงานผ่าน Live Worksheet บทเรียนออนไลน์ เพื่อพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพครูในการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนสร้างภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อประสานความร่วมมือในการคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน คุ้มครองดูแลนักเรียนที่สมาชิกในครอบครัวได้รับผลกระทบ สร้างความรู้ความเข้าใจในการป้องกันโรคติดต่อในสถานศึกษา สำรวจประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการของสถานศึกษา ติดตามเด็กที่ตกหล่นและออกกลางคันเพื่อเข้าระบบการศึกษา ติดตามประสานงาน และดำเนินการส่งต่อนักเรียนให้เข้าเรียนในระบบการศึกษา มีคู่มือให้ความรู้แก่นักเรียน ผู้ปกครองเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ และแนวทางการดำเนินการในการช่วยเหลือและติดตามนักเรียน นิเทศติดตามและพัฒนาครูให้มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักในการดูแลคุ้มครองนักเรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงาน ด้านประสิทธิภาพ การจัดการเรียนการสอนของครู ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ เลือกใช้วิธีสอน เทคนิคการสอนที่หลากหลาย สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างเป็นขั้นตอน ตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ ใช้วิธีสอนหรือเทคนิคการสอน ส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน ตามความสามารถได้อย่างหลากหลาย และมีประสิทธิภาพ ใช้สื่อ แหล่งเรียนรู้ และเทคโนโลยีที่เหมาะสม จัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ให้นักเรียนได้มีทักษะการทำงาน และเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น เช่น ฐานการเรียนรู้น้ำหมักชีวภาพ ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยหมักจากเศษใบไม้ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่าอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้แปลงเกษตรอินทรีย์ ฐานการเรียนรู้ขยะทองคำ เป็นต้น มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาการเรียนรู้ด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย เพื่อให้ได้ผลการประเมินตามสภาพจริงของผู้เรียน ทั้งจากใบงาน ผลงาน แบบทดสอบ และพฤติกรรมการเรียนรู้ของนักเรียน ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ทำให้นักเรียนมีความรู้ ทักษะกระบวนการ สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรม ชิ้นงาน และผลงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่กำหนด นักเรียนทุกคนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ คุณธรรมพื้นฐาน และความกตัญญู สามารถปฏิบัติงานร่วมกันด้วยความสามัคคี ผลการดำเนินงานด้านการนิเทศภายในโรงเรียนของผู้บริหาร โรงเรียนมีโครงการนิเทศภายในโรงเรียนที่มีความสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการ ดำเนินโครงการนิเทศในโรงเรียน ใช้หลักการมีส่วนร่วมจากผู้เกี่ยวข้อง ใช้วิธีนิเทศภายในโรงเรียนที่สอดคล้องกับความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมพัฒนาครูได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูทุกคนอย่างสม่ำเสมอ มีการประเมินแบบวัด แบบทดสอบ แบบประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ทุกภาคเรียน ให้คำแนะนำ คำปรึกษา แก้ไขปัญหา และนำผลไปพัฒนาครูอย่างเป็นระบบทำให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น ความภาคภูมิใจ นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติ O-NET NT และ RT สูงกว่าระดับประเทศ โรงเรียนได้รับผลการประเมินระดับดี ในกิจกรรมโครงการโรงเรียนปลอดขยะ ที่จัดขึ้นโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ชุมชนมีส่วนร่วม และเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพ